ฟรานซิสโก โรดริเกซรอดพ้นโทษแบน โดยล่าสุดนั้นฟรานซิสโก โรดริเกซนักชกเม็กซิกันที่ fight ล่าสุดกับทางกาลานยาไฟในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เขาโชว์ฟอร์มอย่างดุเดือด สามารถเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ยาไฟไปได้ หลังจากการชกเขากลับถูกตรวจพบสารกระตุ้นต้องห้ามที่มีชื่อว่าเฮปตามินอล และล่าสุดนั้นสภามวยโลกหรือ WBC ก็ได้ออกมาประกาศถึงบทลงโทษที่เขาได้รับนั่นก็คือ ให้รอลงอาญาโรดริเกซ 12 เดือน เปลี่ยนผลการชกเป็นไม่มีคู่ชก และคืนตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาล WBC ในรุ่นฟลายเวทให้กับทางกาลานยาไฟ และพวกเขาทั้งสองคนก็ต้องขึ้นชกกันใหม่อีกครั้งสำหรับหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ยังอธิบายว่า หลังจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์อย่างถี่ถ้วนแล้ว เกี่ยวกับผลการตรวจสารกระตุ้นต้องห้ามที่ไม่พึงประสงค์ เมื่อพิจารณาแล้วทางหน่วยงานมองว่าโรดริเกซเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้สารกระตุ้นต้องห้าม WBC ตัดสินว่าการกลืนกินดังกล่าว มันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ และเขาก็ไม่รู้ และไม่ได้มุ่งหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการชก และหลังจากนั้นทางทีมงานกาลานยาไฟ ก็ได้ออกมาโพสต์อย่างไม่พอใจว่า มันไร้สาระสิ้นดี โทษรอลงอาญา 12 เดือน และต้องแข่งใหม่ แถมยังเป็นพวกที่หลอกลวงอีกต่างหาก ทีมงานของกาลานยาไฟ โพสต์ล่าสุดนั่นเอง